สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันพฤหัสบดีที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากแอดมินได้จัดรายการสดจบลงไปนะครับ มีหลากหลายประเด็นที่มีความคืบหน้าจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมได้ จัดรายการสดนะครับ ในเพจ Facebook ของประกันสังคมด้วย แล้วก็ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับ กับช่อง ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินก็จะสรุป แยกย่อยเป็นรายคลิปให้นะครับ มาเริ่มกันที่ คนที่กำลังรอคอยการตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะครับ แอดมินใช้คำว่า สิบเก้า จังหวัดที่มีรายชื่อจังหวัดต่อไปนี้นะครับ และสมัครในเดือนสิงหาคม จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเนี่ยนะครับ สมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ท่านยังไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์วันนี้ให้รอหลังวันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ท่านโฆษกประกันสังคมใช้คำว่าหลังวันที่ เจ็ด ก็อาจจะเป็น แปด เก้า สิบ ไปนะครับ อ่ะ สิบเก้า จังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่ ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่คือ สาม จังหวัด แล้วก็อีก สิบหก จังหวัดหลังนะครับ กาญจนบุรี จังหวัดตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง นี่คือ สิบเก้า จังหวัด ใครที่สมัครและจ่ายเงินสมทบ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ ให้รอตรวจสอบสิทธิ์หลังวันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ท่านไม่ต้องเข้าไปทบทวนสิทธิ์ ไม่ต้องเดินทางไปทบทวนสิทธิ์ที่ไหนทั้งสิ้น ช่วงนี้รออย่างเดียว นะครับ เมื่อหลังผ่านหลังวันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปแล้ว ตรวจสอบสิทธิ์แล้ว ถ้าได้รับสิทธิ์ก็ค่อยดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย ส่วนถ้า หลังวันที่ เจ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็ค่อยเข้าสู่กระบวนการทบทวนสิทธิ์นะครับ นี่คือ สิบเก้า จังหวัด ที่แอดมินขออนุญาตแยกมาอยู่ในคลิปนี้ต่างหาก ให้รู้ตัวเองนะครับ ท่านอยู่ในจังหวัดอะไร และท่านจะต้องทำตัวอย่างไร อย่าไปเอาตัวเองไปรวมกับกลุ่มอื่น แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าท่านจะทำให้ข้อมูลของท่านเนี่ยมันมันวุ่นวายสับสนด้วยตัวของท่านเองนะครับ อ้าว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นกลุ่มไหน ติดตามรับชมครับ